ประสบการณ์หลอน เงือก เรือประมงขนาดกลางแล่นแหวกน้ำทะเลจนเกิดคลื่นกระเพื่อม ด้านข้างลำเรือเขียนไว้ด้วยตัวหนังสือสีดำตัวใหญ่ว่า สินสมุทร ไต่กงในวัย 58 ปี บังคับพังงาเรือในความช่ำชอง สายตาคมกริบมองซ้ายขวาเหมือนกำลังค้นหาบางอย่าง บนลำเรือ ชายฉกรรจ์รูปร่างทะมัดทะแมงสี่คน เร่งทำงานด้วยความขะมักเขม้น หนึ่งในนั้นเป็นชายหนุ่มกำยำ ผิวคล้ำ ทว่าดวงตาคู่นั้นกลับสดใสราวกับน้ำทะเล บ่อยครั้งชายหนุ่มจะหยุดแล้วเงยหน้า กวาดสายตาเหนือผิวน้ำ เขาเองก็เหมือนกำลังมองหาสิ่งใดอยู่เช่นกัน สินสมุทรแล่นอยู่กลางทะเลลึกมา2 วันเต็มๆแล้ว พวกเขาไม่ได้มาหาปลา หากแต่กำลังค้นหาสิ่งที่มีคุณค่าและราคามากกว่านั้น ชีวิตลึกลับและเป็นตำนานแห่งท้องทะเล เงือก ตั้งแต่อดีต ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าเนื้อเงือกเป็นยาอายุวัฒนะ รับประทานแล้วจะเป็นอมตะ ไม่มีวันแก่ชรา หลายคนเห็นว่ามันเป็นเพียงตำนาน จะมีก็แต่เพียงไต่กงเข้มเท่านั้นที่เคยเห็นเงือกมาด้วยสองตาของตัวเอง เวลานั้นเขาอายุเพียง 7 ขวบ ไต่กงเข้มติดตามบิดาออกทะเลเพื่อหาปลา ครั้งหนึ่ง ระหว่างผ่านเกาะใหญ่ลี้ลับกลางทะเลลึก เขามองเห็นหญิงสาวสวยแหวกว่ายอยู่ในน้ำใส เบื้องบนของหล่อนคือหญิงสาว เปลือยเปล่า ทว่าตั้งแต่บั้นเอวลงไป กลับกลายเป็นหางปลาพลิ้วไสว
เขาจำได้ว่าบิดาอุทานลั่น ตาลุกวาว คว้าปืนฉมวก แล้วแล่นไกสังหารทันที ลูกศรขนาดใหญ่แล่นทะลุกลางลำตัว เงือกสาวกรีดร้อง เลือดแดงเข้มไหลริน หล่อนพยายามดิ้นรนให้พ้นจากอาวุธร้าย ทว่าบิดากลับใช้รอกดึงเอาทั้งลูกศรและร่างกายนั้นเข้าหาเรืออย่างช้าๆ ประมาณ 5 นาที เงือกสาวก็หยุดนิ่ง สองมือปล่อยลอยตามน้ำ หล่อนตายเสียแล้วด้วยพิษร้ายของปืนฉมวก บิดาหัวเราะลั่นขณะอุ้มร่างกายประหลาดวางกลางลำเรือ พ่อไม่เคยคิดว่ามันจะมีอยู่จริง เงือกตัวนี้จะทำให้เราร่ำรวยมหาศาล คำพูดของพ่อเป็นจริง ครอบครัวของเขาร่ำรวยขึ้น เงือกถูกขายออกไปในราคาหลายสิบล้านบาท ชีวิตพลิกเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ เหมือนดินที่พุ่งขึ้นฟ้าแล้วกลายเป็นดาวในชั่วข้ามคืน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บิดาพยายามเสาะแสวงหาเงือกอีก แต่ก็ไม่พบจนตายจากไป ไต่ก่งเข้มจึงสานภารกิจต่อจากพ่อ นอกจากนั้นเขายังนำบุตรชายเพียงคนเดียวลงเรือมาด้วย ชายหนุ่มผู้มีดวงหน้าสีน้ำทะเลคนนั้นเอง นั่นอะไร ชายฉกรรจ์ชี้มือไปยังจุดหนึ่งบนผิวน้ำ ไต่ก่งเข้มตาลุกวาว ส่วนชายหนุ่มหันมองตามอย่างว่องไว หญิงสาวกำลังแหวกว่ายอยู่ในทะเลด้วยหางปลาของหล่อน เงือก ไต่ก่งไม่รอช้า คว้าปืนฉมวกอันเดิม แล้วแล่นไกสังหาร ลูกศรพุ่งเฉียดเงือกสาว เลือดเข้มๆไหลนอง ย้อมจนน้ำทะเลแดงฉาน
สิ่งลึกกลับ หันมองด้วยดวงตาตื่นตกใจ ไต่ก่งเข้มไม่ยอมแพ้ เขาบรรจุฉมวกดอกใหม่ ทำแบบเดิม ครั้งนี้ลูกศรไม่ทรยศ มันพุ่งเสียบบริเวณท้องแขน เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสนั่น ชายหนุ่มรีบพุ่งตัวลงทะเล พุ่งผ่านน้ำว่องไว ใกล้ถึงเงือกสาว เขากระชากลูกศรออก ประคองหล่อนว่ายน้ำหนี ไต่ก๋งเข้มมองตามอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาตะโกนด่าทอพร้อมประจำพังงา สินสมุทรทะยานแล่นราวกับปลา ชายหนุ่มกำลังจะหมดแรง เงือกสาวสะบัดเขาออก หันมองด้วยสายตาดุร้าย คมเขี้ยวขาววับปรากฏเมื่อหล่อนอ้าปากกว้าง เขาเพียงยิ้ม หมดแรงขัดขืนดิ้นรน หล่อนชะงัก มองผ่านด้านหลัง สินสมุทรยังคงติดตามมา หากแต่ยังอีกไกล ทำแบบนี้ทำไม หล่อนพูดช้าๆ เสียงแปรงจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง เขาเพียงยิ้มเช่นเดิม รอยยิ้มสดใสเหมือนน้ำทะเลภายใต้ดวงอาทิตย์ฉายแสง เงือกสาวจ้องมองอย่างลืมตัว ก่อนจะถอนหายใจ กิริยาของหล่อนเหมือนมนุษย์ทั้งสิ้น ชายหนุ่มยิ้มอีกครั้ง เขาค่อยๆจมลงในน้ำด้วยหมดแรงพยุงตัวแล้ว เงือกสาวปลีเข้ามาประคอง แล้วโบกสะบัดหาง ทั้งสองพุ่งแหวกกระแสน้ำราวกับติดเครื่องยนต์ พริบตาเดียวก็ทิ้งเรือสินสมุทรจนมองไม่เห็น เกาะขนาดใหญ่ รูปทรงประหลาด ภูเขาตั้งตระหง่านกลางเกาะนั้นมีลักษณะคล้ายครีบปลา ชายหนุ่มลืมตามอง เงือกสาวยิ้มร่า ชี้มือไปเบื้องหน้า ปลอดภัย
หล่อนพยายามพูด ชายหนุ่มพยักหน้า หัวใจเต้นรัว เขามองเห็นเงือกจำนวนมากว่ายน้ำอยู่ไม่ไกลออกไปนัก เงินจำนวนมหาศาล เขาและพ่อจะร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด แผนการของพ่อช่างได้ผลดี ช่วยพวกมัน เงือกจะนำพาเรากลับไปยังรังของมันเอง เพราะพวกมันต้องตอบแทนบุญคุณ ไต่กงเข้มพูดตามคำบอกเล่าที่ตัวเองเคยได้ยินมา จากนั้นจึงยื่นส่งวัตถุสี่เหลี่ยมขนาดเล็กให้บุตรชาย ตัวส่งสัญญาณ แผนการทั้งหมดถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ชายหนุ่มมองเห็นเงินทองลอยอยู่เต็มท้องทะเล สินสมุทรแล่นตามอย่างช้าๆ ไต่กงเข้มกำลังรอสัญญาณ ฉะนั้นทันทีที่มันปรากฏขึ้น เขาจึงยิ้มออกมาด้วยความพอใจ ร้องตะโกนสั่งลูกน้อง เตรียมอาวุธ เราจะถล่มรังเงือกกัน เงือกสาวพาเขาแหวกว่ายจนเกือบถึงเกาะใหญ่ ก่อนที่หล่อนจะหยุดลง เขาสงสัย หล่อนหันมองด้วยดวงตาเศร้าสร้อย ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรต่อไป ร่างกายสีขาวใหญ่ยักษ์ก็ผุดขึ้นจากใต้น้ำ มันคือเงือกตัวมหึมา สูงไม่ต่ำกว่า 3 เมตร นัยน์ตาดุดัน แซะยิ้มอย่างน่ากลัว เขาตัวสั่น สังหรณ์ใจประหลาด เก่งมาก มันพูดดัง น้ำเสียงแทบจะเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ แต่ยังไม่พอ เงือกสาวแล่นทลาไปหยุดต่อหน้า มนุษย์อีกสี่คนกำลังมา ท่านบอกเอง ห้าชีวิตแลกหนึ่งชีวิต แน่นอน เงือกยักษ์เว้นระยะ
จนกว่าพวกมันจะมา คำสัญญาถึงจะเป็นจริง ไม่ต้องรอนานเลย สินสมุทรปรากฏในสายตา เงือกยักษ์หัวเราะอย่างพอใจ จงนำมนุษย์ผู้ชายของเจ้าไปให้พ้นจากสายตาข้า จำเอาไว้ อย่าให้ข้าพบเจอพวกเจ้าอีก หล่อนแหวกว่ายน้ำทะเลอย่างยินดี ขณะผ่านชายหนุ่ม เงือกสาวพูดชัดเจนว่า ข้าขอโทษ แต่ข้าจำเป็นต้องทำ เขากำลังรอให้ข้าไปช่วยเหลือ เท่านั้นเอง ชายหนุ่มก็เข้าใจในทุกสิ่ง เขากับบิดาและเหล่าลูกเรือสินสมุทรต่างหากที่ถูกหลอกล่อให้มาที่นี่ เงือกสาวใช้พวกเขาแลกเปลี่ยนกับมนุษย์คนรักของหล่อน เงือกสาวจากนานแล้ว และเรือสินสมุทรก็แล่นเข้ามาทุกที ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขารู้ดีว่ามันจะต้องเลวร้ายเกินคาดคิด เงือกมหึมาเริ่มขยับตัวแล้ว
ประสบการณ์หลอน สมบัติ
กำแพงเมืองใหญ่ยักษ์ทรุดตัวเพราะไฟสุม เสียงครืนดังสนั่นเมื่อกำแพงสุดท้ายทะยายลง ชายฉกรรจ์ในชุดศึกนับร้อยนับพันโห่ร้อง เอาบันไดพาดซากกำแพง เร่งรุดเข้าทำลายมหานครแห่งความรุ่งเรือง เสียงดาบปะทะดาบ เสียงตะโกน ครวญครางผู้บาดเจ็บ ซากศพเกลื่อนกราด แสงจากเปลวไฟส่องสว่างจนเหมือนกลางวัน พระเพลิงเผาทำลายราชอาณาจักรที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์ แต่ถึงกระนั้น ชายฉกรรจ์ทั้งสองฝั่งก็ยังคงต่อสู้กันอย่างถึงเลือด แม้ว่าผลแพ้ชนะจะปรากฏชัดเจนแล้วก็ตาม หญิงชายในเครื่องแต่งกายลักษณะแปลกตา หอบข้าวของวิ่งหนีภัยจากสงครามไปคนละทิศละทาง ที่หลงตายก็มาก ที่รอดไปได้ก็พอมี บางส่วนยังถูกจับเป็นเชลย ชายฉกรรจ์ที่ได้ชัยชนะยิ้มร่า เข่นฆ่าศัตรู ปล้นชิง ข่มขืน ความทารุณของสงครามแผ่ทั่วทุกหย่อมหญ้า เสียงปืนใหญ่ดังสะท้านเหมือนฟ้าผ่า แว่วมาเป็นระยะ สงครามยังดำเนินไปจนกระทั่งถึงจุดสิ้นสุด ทุกอย่างสงัด เหลือเพียงกลิ่นอายของความตาย ผู้ชนะยิ้มร่า ผู้แพ้น้ำตานอง ทว่าสุดท้าย ทั้งสองฝ่ายกลับเป็นผู้สูญเสียอย่างแท้จริง วันที่ 7 เมษายน 2310 กรุงศรีอยุธยาถึงกาลอวสาน ภาพนั้นหายวับไป
ผมกลับมายืนอยู่ในสถานที่มืดมิด มองแทบไม่เห็นสิ่งใด หากแต่ห่างออกประมาณ 30 เมตร แสงสว่างจากคบเพลิงพอจะทำให้เห็นรางๆ ผมไม่รอช้า รีบก้าวเท้าตามแสงไฟทันที ยังนึกสยองและหวาดกลัวปนไปกับความสงสัยถึงสงครามเมื่อครู่นี้อยู่ มีเสียงพูดคุยแว่วมา พอเข้าใกล้ จึงมองเห็นชายฉกรรจ์ในชุดเกราะนักรบ ผิวคล้ำ หน้าเหี้ยม สองดาบในมือเปื้อนเลือดแห้งกรัง อีกคนรูปร่างบางกว่าเล็กน้อย แต่ก็ดุดันเหี้ยมหาญไม่แพ้กัน ทั้งหยุดพูดคุย หันมองทางผม เจ้ามาพอดี ภาษานั้นแปลก ทว่าผมกลับฟังออก หนึ่งในสองใช้ปลายดาบชี้ไปยังเบื้องหน้า ทองคำและเพชรนิลจินดาจำนวนนับไม่ถ้วนวางกองอยู่บนพื้น ผมชะงักก่อนจะถลาเข้าไป หวังจะหยิบมาสักชิ้น แค่ชิ้นเดียว ผมจะร่ำรวย หนีพ้นจากความยากจนที่เป็นอยู่ แต่นักรบหนุ่มกลับยกดาบขึ้นกัน ยังไม่ถึงเวลา ผมหยุด ถอยหลัง ดาบคมกริบแฝงกลิ่นความตาย เขาสบตากับอีกคนก่อนพูดต่อว่า อีก 5 วันเจ้าจงมาที่นี่ ใช้ปลายดาบชี้สมบัติอีกครั้ง ของเหล่านี้จะเป็นของเจ้า มันถึงเวลาแล้ว นัยน์ตาคู่นั้นดูดุดันพิกล จำให้ดี อีก 5 วัน จากนั้นผมก็สะดุ้งตื่น จมูกยังได้กลิ่นควันไฟจางๆ ผมฝันแบบเดิมๆ มาเกือบจะ 1 เดือนแล้ว ภาพสงคราม นครที่กำลังล่มสลาย ความตายและแสงเพลิง รวมทั้งห้องเก็บสมบัติมหาศาล
หากจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ก็คงจะเป็นนัดหมายจากนักรบปริศนา มันหดสั้นเข้ามาเรื่อย จาก 30 วัน เหลือเพียง 5 วัน ผมไม่แน่ใจว่ามันคือความจริง หรือเป็นเพียงความฝันไร้สาระ หรือแท้ที่จริง ความจนและความพิการกดดันจนผมฝันล้มๆ แล้งๆ ออกมา หากคิดอีกด้าน ความฝันกลายเป็นความจริงขึ้นมา หมายความว่าอีก 5 วันผมจะร่ำรวยจนกลายเป็นมหาเศรษฐี ผมรีบล้างหน้าล้างตา แต่งตัว แล้วนำเรื่องทั้งหมดไปปรึกษาเพื่อนสนิททันที ตอนแรกมันหัวเราะเยาะ หาว่าผมเพ้อเจ้อ แต่ไปๆ มาๆ มันกลับเชื่อขึ้นมาอย่างสนิทใจ อีก 5 วันใช่ไหม มันถามแล้วดูปฏิทิน วันเสาร์พอดี ใช่ มันยิ้ม กอดคอผม เราจะไปตามล่าสมบัติแผ่นดินกัน มันพูดเต็มปาก ทั้งที่ผมเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบริเวณนั้นอยู่ตรงไหน คำตอบมาในคืนนั้น ชายฉกรรจ์ในชุดนักรบนำทางผมจะกระทั่งถึงปากทางเข้าสู่สถานที่เก็บขุมทรัพย์ มันอยู่ในวัดร้างโบราณในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จดจำให้ดี อีกเพียง 4 วัน แล้วผมก็สะดุ้งตื่น รีบปลดโทรศัพท์มือถือแล้วค้นหาข้อมูลโดยเร็ว วันเสาร์ผมกับเพื่อนรอจนดึกสงัด รอจนนักท่องเที่ยวและคนเฝ้ายามไม่มารบกวนพวกเราแน่แล้ว จึงเริ่มปฏิบัติการ ความร่ำรวยและทรัพย์สมบัติมหาศาล
ทว่าผมกลับจำเส้นทางไปสู่สถานที่แห่งนั้นไม่ได้ เราสองคนเดินวนเวียนอยู่นาน จนเกือบจะโดนจับได้หลายต่อหลายครั้ง จนเพื่อนผมถอดใจ มันทิ้งตัวลงนั่ง ผมจำใจทำตาม นึกอยู่ในใจว่าโดนความฝันไร้สาระหลอกลวงเข้าให้แล้ว เหนื่อยโว้ย มันพูดอย่างหมดแรง หรือเราจะโดนผีหลอก ผมเองก็คิดเหมือนกัน กำลังจะอ้าปากตอบ ก็พอดีมองเห็นลำแสงสีทองพุ่งขึ้นท้องฟ้าจนสว่างไสวไปทั่ว ผมผุดลุกขึ้นยืนทันที มันลุกขึ้นตาม ไม่โดนหลอกแน่ๆ จากนั้นเราทั้งสองจึงรีบวิ่งตามทิศทางลำแสงทองคำนั้นไป ไม่กี่นาทีต่อมา ผมกับเพื่อนก็มาหยุดยืนหอบหายใจ อยู่หน้าทางเข้าซึ่งทอดตัวลงสู่ใต้ดิน ทางลงไปสู่ห้องเก็บมหาสมบัติ เราสองคนไม่รอช้า รีบหยิบไฟฉายแล้วเดินลงตามบันไดหินเก่าๆนั้นทันควัน บันไดหิน10ขั้นทอดตัวหายลึกลงไปในดิน เส้นทางแคบๆปรากฏ สองข้างคือผนังอิฐโบราณ เหมือนในความฝัน ผมและเพื่อนเดินช้าๆ ระมัดระวัง กระทั่งเรามองเห็นแสงไฟจากคบเพลิง แต่นอกจากคบเพลิง เรายังมองเห็นซากแห้งกรังของนักรบโบราณสองซาก นั่งพิงผนังหันหน้ามาทางเราสองคน หยุดชะงัก นึกสยองอย่างบอกไม่ถูก แต่เพื่อนผมกลับสะกิดชี้ไปทางด้านหลังของซากศพนั้น ทองคำและเพชรนิลจินดาอันประเมินค่าไม่ได้ มันกองอยู่เป็นภูเขาเล้ากาจรดเพดานหินนั้นเลยทีเดียว
เพื่อนผมจะทะยานเข้าหา แต่กลับได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เราชะงัก ขดตัวเข้าหากัน ซากศพค่อยขยับ มันบิดเอี้ยวเหนือตัวก่อนลุกขึ้นยืน ดาบสองเล่มถูกใช้ค้ำแทนไม้เท้า ถึงเวลาเสียที ซากศพแปรเปลี่ยนเป็นนักรบโบราณสองคนนั้น พวกเขากำลังยิ้ม ผมยิ้มตอบพร้อมทั้งยกมือไหว้ ขอบคุณท่านมากที่จะมองทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ให้ผมสองคน เจ้าจะรับมันไว้ไหมล่ะ เขาถามยิ้มยิ้ม ผมพยักหน้าเร็วๆ รับครับ ผมขอรับเอาไว้ทั้งหมดทุกชิ้น สะกิดให้เพื่อนทำตาม เพื่อนผมรีบพูดแบบเดียวกัน ดี งั้นของทั้งหมดจะเป็นของเจ้า ถึงเวลาของพวกเจ้าแล้ว
ผมสงสัยในคำพูดนั้นจึงถามว่า เวลาอะไรครับ เฝ้าสมบัติ เขาตอบช้าๆ แต่หนักแน่น เราทั้งสี่คนเคยสัญญากัน ข้าสองคนจะเป็นผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติแผ่นดินจนกว่าพวกเจ้าจะมารับช่วงต่อ บัดนี้หน้าที่100 ปีสิ้นสุดลงแล้ว เขายังคงยิ้ม ขณะที่ผมและเพื่อนเริ่มไม่มีรอยยิ้ม เจ้าทั้งสองจะต้องเฝ้าทรัพย์แผ่นดินต่อไปจนกว่าเจ้าของตัวจริงจะกลับมา นักรบทั้งสองหัวเราะเบาๆ เหมือนได้ปลดเปลื้องภาระหน้าที่อันเหน็ดเหนื่อย พวกเขาค่อยๆเลือนหายไป แสงเงินแสงทองด้านหลังยังคงเปล่งประกายอยู่เช่นนั้น หนี ผมตะโกนพร้อมฉุดแขนเพื่อนเมื่อได้ยินเสียงดินดังลั่นเหมือนกำลังถล่ม ทว่าช้าไปเสียแล้ว ทางเข้าถูกปิดตาย ดินจำนวนมหาศาลอัดแน่นจนไม่มีทางออก เรากำลังโดนฝังทั้งเป็น ฝังอยู่กับทรัพย์แผ่นดิน เพื่อทำหน้าที่เฝ้ารักษาตามสัญญา
เรื่องเล่าจากพันทิป เรื่องเราคิดว่าเงาในกระจกนั่นไม่ใช่เรา ชีวิตหนึ่งไม่คิดจะเห็นอะไรจังๆแบบนี้เลยค่ะ เท้าความค่ะ เราเป็นแค่เด็กปีหนึ่งที่บ้านห่วงมากๆค่ะ ไม่เคยได้ไปเที่ยวค้างคืนกับเพื่อน จนเมื่อไม่กี่วันก่อนได้ชวนเพื่อนไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปกับครอบครัวนี่แหละ เขาไม่ปล่อยไปลำพัง เอาตามตรงคือทริปนี้แม่เราจัดค่ะ เราแค่ชวนเพื่อนสนิทกันไปสองคน เป็นครั้งแรกที่ได้ห้องโรงแรมแบบส่วนตัวอยู่กันแค่สองคนค่ะ แม่เรานอนกับแฟน เรานอนกับเพื่อน ห้องมันไม่ได้หรูหราค่ะ สไตล์บ้านๆ เราได้ห้อง 115 แม่ได้ 116 จำไว้ก่อนนะคะ โรงแรมนี้ห้องมันชิดกันแบบ 114 คู่ 115 เดินไป 2-3 เมตรถึง 116 แต่อยู่ชั้นเดียวกัน เราอยู่ชั้น 2 ไม่ขอเอ่ยชื่อโรงแรมนะคะ แต่เป็นโรงแรมแถวๆอ่าวแม่รำพึงบางสะพาน โรงแรมบริการดีค่ะ ไม่มีอะไรเลย เรากับเพื่อนเข้าห้องมาตรวจความสะอาดตรงไฟ ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น ว่าใช้งานได้ไหม ทุกอย่างปกติ ห้องเราพอเข้าจะมีกลิ่นหอมเหมือนเพิ่งทำความสะอาด แต่ห้องแม่ไม่มี เรากับเพื่อนก็จัดของกัน พอที่ถึงอะ 4 โมงเย็นแล้ว แม่เราก็นัดเดี่ยวช่วง 5 โมงครึ่งจะออกไปหาอะไรกิน จนจัดของเสร็จก็ไม่มีปัญหา เราแบ่งเตียงกับเพื่อนคนละเตียง ประเด็นคือตรงนี้ค่ะ
เราเลือกนอนเตียงชิดกำแพง เพื่อนเลือกเตียงชิดระเบียงมีม่าน แอร์อยู่ตรงข้ามเตียงเรา อยู่บนเตียงเพื่อน เพื่อนเราขี้หนาวค่ะ เรานอนตรงข้ามแอร์ แอร์ลงพอดี มันเย็น เราติดแอร์ไม่เปิด นอนแล้วนอนไม่หลับ แต่คืนนั้นก็ไม่หลับค่ะ เรากับเพื่อนก็คุยอะไรกันไปทั่ว หลังกลับร้านอาหาร ก็มีช่วยกันแต่งเพลงค่ะ ช่วงนี้เราอินแต่งเพลงให้ AI ร้อง มันตลกดี เราก็นั่งแต่งกันจนเราจะชาร์จ power bank หัวเตียงเราสองคนมีปลั๊กเดียว เราก็มอง สายตาดันไปเห็นเหรียญเล็กๆ คล้ายเหรียญสลึงสีน้ำตาลเก่ามาก เราไม่กล้าจับ เห็นปุ๊บเราก็นิ่ง ไม่กล้าพูด แค่เรียกชื่อเพื่อนให้มันรู้ว่าเราทักแชทหาแล้ว บอกทุกอย่างกับมันในแชท
เท่านั้นล่ะค่ะ พอเริ่มรับรู้กันปุ๊บ ทุกอย่างรอบตัวบรรยากาศเฮฮาหายเกลี้ยง จู่ๆตู้เย็นก็ร้อง มันร้องแบบ อือ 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 เสียงก๊อกแก๊กดังจากในตู้เสื้อผ้า กระเป๋าเราก็ล้มใส่เครื่องครีมเพื่อนหล่นดังไปหมด จังหวะนั้นสั่นแล้ว แต่ไม่จบ มีเสียงเคาะห้อง ซึ่งนั่นน่ะ 4 ทุ่มกว่า ก่อนหน้าพอกลับร้านอาหาร เราลืมเล่าค่ะว่าไปว่ายน้ำสระของโรงแรมมา ขึ้นมาก็ 3 ทุ่มกว่า จะสระผมอาบน้ำเสร็จมานั่งที่เตียงเลยดึกหน่อย มาที่เสียงเคาะ มันดังรัวแค่สั้นๆ ค่ะ จากนั้นก็เงียบ แต่อีปากเพื่อนเราอะทัก อยากตบมาก มันทักว่า ใครเคาะ แม่เหรอ เราใช้คำหยาบกับเพื่อนเป็นปกติค่ะ นี่ก็เงียบ พอรู้นิสัยแม่ค่ะ ว่าถ้าแม่เราจะเคาะแล้วเรียกเราว่าอ้วนๆ แบบอ้วนๆ เปิดประตูอะไรงี้ แต่นี่แค่เคาะ เราเลยส่ายหัวเลย ไม่ใช่แม่นี่แน่นอน เราก็ทักเฟซหาแม่ แม่ได้มาเคาะประตูไหม แม่ไม่อ่านแชทตั้งแต่ 3 ทุ่มที่กลับจากร้านอาหาร หลับแหละ เขาขับรถมาเองตั้งแต่นครปฐมประจวบ แฟนแม่เราขับรถไม่เป็น แม่เลยขับคนเดียวยาว พอเสียงเคาะเงียบ เพื่อนก็ไปเอาครีมที่ล้มกลับไปตั้ง จังหวะนั้นน่ะแม่เราตอบมาพอดี แม่ ได้เล่นน้ำอะ แจน เล่น นอนยัง แม่ได้มาเคาะประตูห้องแจนปะ แม่ เปล่า ทำไม แจน เปล่า น่าจะหูแว่ว แม่ ล็อกดีๆ เคค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เดินเช็ค ห้องล็อกแล้ว ล็อกระเบียงแล้ว ก่อนจะกลับมานอนตรงนี้ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม มีเสียงอึ้งอึ้งก๊อกแก๊กปลายเตียงที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งกับตู้ตลอด ในห้องมันแบบเตียงสองเตียงห่างกัน มีช่องแคบๆ เดินปลายเตียงเป็นโต๊ะกระจกกับตู้ไม้ใส่เสื้อผ้า เผื่อนึกภาพไม่ออก สีแดงคือปลั๊กไฟที่พบเหรียญ เราก็คุยกับเพื่อนต่อจนได้บทสรุป ที่สวดมนต์ไหว้ขอขมา ขอเจ้าที่พักอาศัยค่ะ ไหว้เสร็จทุกอย่างก็สงบ จนเรากินมาม่ากันหมด ก็ไม่มีเรื่องไรจนยาวมาช่วงตี 2 เพื่อนเรานอนหนี มันง่วง เราอะต่างที่ไม่มีผ้าเน่ากับหมอนเน่านอนไม่หลับ อยู่ยันตี 3 กว่า เราจะนั่งพิงกำแพงตลอด พิงหันหน้าไปหาเพื่อนค่ะ มีบ้างจะมองกระจก จนเราเห็นค่ะ ว่าในกระจกอะ มันไม่มีทางเป็นเราแน่นอน 100% เราลอนผมค่ะ เพิ่งเป่าเสร็จ ผมเรามันดัดลอน แถมครึ่งหน้าตัดแบบสั้นเสมอคาง มัดด้านหลังปลอนด้านหน้า ก็ดูเป็นบ๊อบสั้น พูดง่ายๆ ทรงพิเรนทร์ที่นี่ชอบ แต่คนที่นี่เห็นในกระจกอะ ผมยาวตรง ตรงแบบตรงนะ หน้าเบลอๆ เห็นไม่ชัด เพราะสายตาเราด้วยมันสั้น ไม่ได้ใส่แว่น แต่เรามั่นใจในนั้นไม่มีทางเป็นเรา เพราะเงาที่เห็นน่ะ มันเงาตรง ตรงแบบตรงเลย เหมือนยืนส่อง แต่เราอะนั่งพิงกำแพง มันมุมข้าง หันไปดูแค่หัว ไม่ที่ทางเป็นเงานี่
แต่เราก็จ้องค่ะ สลับเล่นเกม มองกี่รอบก็แบบเดิม จนนี่ไม่กล้าเดินไปปิดไฟหน้าประตูยาว จนตี 4 เราแบตหมด ทีนี้ไม่มีทางไปแล้ว ชาร์จแบต ห่มผ้าคลุมหัว หลับ มันเหมือนจะจบค่ะ เช้ามาเราก็อาบน้ำเตรียมเช็คเอาท์ไปกินอาหารเช้าของโรงแรม ส่องกระจกอีกที ก็ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ ปกติ จนเช็คเอาท์ก็ปกติ เราไม่กล้าบอกแม่กับเพื่อนค่ะ ว่าเมื่อคืนเจออะไร เพราะแค่ทักเรื่องเหรียญยังขนาดนั้น เราเลยกะเล่าตอนถึงบ้านก็เก็บเงียบยาว จนแม่เรามาแวะศาลแม่รำพึงที่ตรงข้ามมีป่าชายเลน เราอะดูป่าอยู่ จู่ๆหมาสองตัววิ่งมาได้เห่าใส่ หันไปทางป่าแบบไม่พัก ไม่พัก จนหมาอีกฝูงตรงข้ามถนนเห่ามา มันถึงหยุด แม่เราอะเขาหาสะพานไม้ไผ่ในติ๊กต็อก แต่เข้าใจผิดว่าสะพานอยู่ในป่าชายเลน เลยแวะกันนาน พอเสิร์ชทาง อ้อ คนละที่ ก็เลยข้ามถนนมาไหว้แม่รำพึงก่อนออกมา ตรงนี้หลังจากเราไหว้เราก็ไม่เจออะไรอีกเลยค่ะ แต่ระหว่างไหว้เรารู้สึกขนลุกมาก ปกติไม่เคยเป็น มันหนาวๆ หวิวๆ ในอก รู้สึกรูปปั้นแม่รำพึงมีชีวิตแบบแปลกๆ แต่ก็รู้สึกดีที่ไหว้เสร็จ จนกระทั่งก่อนเขียนกระทู้นี้แค่ 1 ชั่วโมง เราไปเล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟังว่าเราเจออะไรแบบนี้นะ เพื่อนก็ถึงได้บอกว่ามันที่หลับไปก่อนอะฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
เราก็อธิบายไม่ถูก เพราะมันจำได้น้อยเลย เลยแนบภาพตามนี้ค่ะ แต่ประเด็นคือ ช่วงเช้าที่เราอาบน้ำอะ มันบอกเราขอยาสีฟันมัน แต่เราไม่ได้ขอ คือแม่เราบีบใส่แปรงไว้ให้แล้ว เพราะเราลืมเอามา เลยซื้อเซเว่นแบ่งกับแม่ แม่เอาหลอดบีบทิ้งใส่แปรงไว้เลย สงสัยกันว่าใครมันคุยกับใคร ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งขำทั้งกลัวค่ะ แต่ตอนนี้กลับบ้านมาก็ปกติแล้วค่ะ แค่พอนึกได้ว่าเจออะไรมา แล้วมันอดไม่ได้อยากแชร์ประสบการณ์ พิมพ์อะไรผิดๆ งงๆ บ้างอย่าถือสานะคะ เราเพิ่งเคยเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ทุกเรื่องที่เล่า กล้าพูดค่ะว่าจริง 100%